อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ปฏิบัติภารกิจสำคัญตามนโยบายของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย โดยภายใต้การอำนวยการของนายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี โดยนายกันพลสุขสงฆ์ นายอำเภอวารินชำราบ ได้ปฏิบัติภารกิจสำคัญของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ดังนี้ หนึ่ง การควบคุมสถานบริการ สถานประกอบการที่คล้ายสถานบริการ โดยมอบหมายให้ฝ่ายความมั่นคง และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอวารินชำราบที่ สิบสอง ออกจัดระเบียบสังคม เข้มงวดกวดขัน สถานบริการในพื้นที่อำเภอวารินชำราบ สอง การป้องกันและปราบปรามแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่อำเภอวารินชำราบ นายอำเภอวารินชำราบ ได้จัดโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต นายอำเภอเยี่ยมยามเย็น ป้องกันปัญหายาเสพติด สร้างความมั่นคง ด้านการรักษาความสงบเรียบร้อย และความมั่นคงภายใน ใน สาม ตำบล สี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน ในพื้นที่อำเภอวารินชำราบ สาม โครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน โดยได้ขยายโครงการภายใต้โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต สร้างความมั่นคงด้านอาหารและสุขภาพ ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี โดยได้นำร่องณพื้นที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอวารินชำราบ ทำการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ และผลไม้ เพื่อขยายผลโครงการดังกล่าวนำไปสู่การปฏิบัติของผู้นำชุมชน และประชาชนในพื้นที่อำเภอวารินชำราบ สิบห้า ตำบล หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หมู่บ้าน กว่า หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า หลังคาเรือน และดำเนินโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตต้นกล้าคนวารินชำราบส่งน้องเรียนจบปริญญาตรี สร้างความมั่นคงทางด้านบำรุงการศึกษา และการปกครองท้องที่ในพื้นที่อำเภอวารินชำราบ โดยมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนผู้ที่มีครอบครัวยากจนยากไร้ในพื้นที่อำเภอวารินชำราบ และขยันตั้งใจเรียน และมีความประสงค์ที่จะเรียนจบในปริญญาตรี โดยได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนดังกล่าว จำนวน ห้า ราย รวมเป็นเงินกว่า สี่แสนสี่หมื่น บาท โดยนำรายได้จากการทอดผ้าป่ามหาสามัคคีอำเภอวารินชำราบ นำมาเป็นทุนการศึกษาส่งน้องเรียนจบปริญญาตรี และอำเภอวารินชำราบ ได้ดำเนินโครงการกิจกรรมทำบุญตักบาตรถนนสายวัฒนธรรม นำสู่การสงเคราะห์ในพื้นที่อำเภอวารินชำราบ กว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หมู่บ้าน สิบห้า ตำบล โดยนำข้าวสารอาหารแห้งที่ได้จากการทำบุญตักบาตรนำมาบรรจุเป็นแพ็คถุงยังชีพ เพื่อมอบให้กับครอบครัวผู้ยากจนยากไร้ ผู้ป่วยติดเตียง และคนชราในพื้นที่หมู่บ้านและตำบล เพื่อเป็นการจุนเจือช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ซึ่งกันและกัน สี่ อำเภอวารินชำราบ สนับสนุนการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในเขตพื้นที่อำเภอวารินชำราบ และอำเภอสำโรงอีกจำนวน สาม ตำบล รวม สองร้อยแปดสิบสี่ หน่วยเลือกตั้ง และนี่คือ Best Practice ผลงานเด่นของอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ประจำเดือนเมษายน ขอบคุณครับ